อร่อยไหมคะ ขนมปังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขนมปังราดนมนะคะ อร่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กกินข้าวเก่งมากเลย เยี่ยม อร่อยใช่ไหมคะลูก กินข้าวแล้วใช่ไหม กินข้าวกับอะไรคะ
กินขนมปัง
อะไรเราเล่นในโทรศัพท์
ขนมปังแล้วลูก โอเค กัดได้ไหมคะ
ปืนนี้หลอดแล้วเหรอ
เยี่ยมจัง
ขอดูหน่อยละกัน ไหนดูซิ
หมดแล้วไปหยิบอีกได้นะคะเด็กๆ
ติดอ่ะ
เยี่ยมมากค่ะ มีนมเปรี้ยวอยู่ในตู้เย็นนะคะ แล้วลูกก็เจาะดื่มด้วยนะคะ จะเข้าห้องน้ำก็บอกพี่คายด้วยนะคะ โอเคไหมคะ จะได้สบายท้องนะคะลูกนะ โอเค เยี่ยมโอวาได้ไหมคะ รักนะ รักนะคะ รักมามีไหมคะ รักมามีไหมคะ
เรากำลังจะจมในรูปภาพ
โอวาหน่อย
ถ้าเกิดทุกคนกินไข่เจียวทอดแล้ว
บายบายนะ
ทุกคนจะเป็นไปอย่างแน่นอน
บายบายนะ See you.